กราบสวัสดีครับวันนี้เรามารีวิว Midsole ของทุกรุ่นทุกแบรนด์ที่มีขายในร้าน Ari Running ของเรานะครับ
แต่ละแบรนด์ในร้านเนี่ยมันมีทั้งหมด สิบเอ็ด แบรนด์โดยประมาณเนาะ
ใช่ครับ
เรายกมาประมาณ สิบ ถูกปะ
สิบครับวันนี้เอามาสิบพอ
ก็คือแค่ทุกรุ่นแหละ
กวาดมาหมด shelf แล้วครับตอนนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วครับ
เออ
เดี๋ยวเราเอาให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า Midsole ในแต่ละประเภทแต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง
อ่ะ
เดี๋ยว
มีเทคโนโลยีอะไรบ้างของแต่ละรุ่นเนาะอ่ะไปกันเร็วๆดีกว่าเพราะว่ามีเยอะมาก
ใช่ครับผม ใช่ครับมาแบรนด์แรกจะเป็น Adidas นะครับ แล้วก็ตัวแรกเลยก็คือตัวที่ท็อปที่สุดของ Adidas ตอนนี้ก็จะเป็น Lightstrike Pro Evo จะอยู่ในรองเท้าที่ทาง Adidas ออกมา เหมือนจะเข้าใจกันผิดว่าจะเป็นแข่งได้มาราธอนเดียวแต่จริงๆไม่ใช่ แข่งได้เรื่อยๆเลย แต่ว่าประสิทธิภาพอาจจะลดลงมาเล็กน้อยไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ
ใช่
ก็จะอยู่ใน
ครับ
Pro Evo เหมาะกับสาย Elite เลย Elite Runner เลย
ใช่
ตัวต่อมารองลงมาอีกก็จะเป็นตัวท็อปอีกตัวเหมือนกันจะเป็น Lightstrike Pro นี่เลย จะมีอยู่ใน Takumi Adios Pro สาม แล้วก็ Prime X เนี่ยจะเหมาะกับสายแข่งสาย Elite เหมือนกัน ที่จะเด้งส่ง มีความเบา มีความดีดให้เราไปข้างหน้าได้ดี เหมาะกับนักวิ่งที่ลงคอร์ดระยะสั้น แล้วก็อีก สอง ตัวที่เหลือเนี่ยค่อนข้างครอบคลุมในเรื่องการทำความเร็วซ้อมทำความเร็วได้
อ่า
เอาไปแข่งได้
ครับ
สำหรับนักวิ่ง Elite หรือว่านักวิ่งที่เน้นแข่งจริงๆอ่ะเน้นทำความเร็วทั้ง
อืม
สอง ตัวเลยนะครับ รองลงมาอีกก็จะเป็นโฟม Lightstrike สองจุดศูนย์ เลย ก็จะมีอยู่ในนี่ Boston สิบสอง แล้วก็ Adios แปด Boston สิบสอง เนี่ยค่อนข้างครอบคลุมในการวิ่งเลยทั้ง Easy ได้ ซ้อมเร็วได้ ซ้อมช้าได้ หรือเอาไปแข่งก็ยังได้นะ ค่อนข้างจะเหมาะกับการวิ่งทุกประเภท แต่ว่าเหมาะสำหรับนักวิ่งที่วิ่งไปแล้วพอสมควรไม่ได้เป็นมือใหม่ขนาดนั้น
สองรุ่นนี้มันมีส่วนผสมของ Lightstrike Pro อยู่ด้วยนะ
ใช่นี่ Lightstrike สองจุดศูนย์ จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ Lightstrike Pro จะอยู่ด้านหน้าด้านบน แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนี่ Adios แปด Lightstrike สองจุดศูนย์ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ Lightstrike Pro อยู่ด้านหน้า ก็จะเหมาะกับระยะสั้นเหมือนกับทาคุมิ แต่ว่าจะมีความ support มากขึ้นนิดนึง แล้วก็น้ำหนักมากกว่าทาคุมิ แล้วก็รองลงมาอีกก็จะเป็น Lightstrike อี วี เอ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของโฟมสมัยใหม่ที่ Adidas เริ่มผลิตจะมีอยู่ใน Adios เจ็ด แล้วก็มี Boston สิบเอ็ด อาร์ ซี หนึ่งหนึ่งห้า Lightstrike อี วี เอ เนี่ยจะมีความแข็งกระด้างที่สุดในตระกูล Lightstrike นะครับ อี วี เอ เนี่ยกระด้าง สองจุดศูนย์ ก็นุ่มขึ้น Lightstrike Pro ก็ทั้งเบานุ่มเด้ง แล้วก็ Pro Evo เบาเด้งสุดๆ ประมาณนี้นะครับส่วนตัวนี้เลยโฟม
ครับ
Boost นะครับ ก็จะมีเม็ดเม็ด Boost นะครับ รวมอัดแน่นกันอยู่เป็นหมื่นๆเป็นพันเม็ดเลยนะครับ ที่จะช่วยรองรับแรงกระแทกช่วยในเรื่องความมั่นคง มีความ firm แล้วก็ นุ่มพอสมควร เหมาะกับนักวิ่งที่เพิ่งเริ่มวิ่ง หรือว่าวิ่งช้าๆ วิ่ง easy วิ่ง recovery ได้สำหรับนักวิ่งที่อยากจะวิ่งเบาๆ ในวันที่ซ้อมหนักมาแล้ว beginner เหมาะมากๆ ตัวนี้นะครับ
ใช่ใช่ครับ
ต่อมาจะเป็นแบรนด์ Altra นะครับ แบรนด์ Altra เนี่ย โฟมตัวท็อปเลยก็คือ Altra Eco Pro โฟมตัวเนี้ยจะรีดน้ำหนักให้เบาที่สุด แต่ก็จะยังไม่ทิ้งความเด้งที่จะเป็นมาตรฐานเดิมของ Altra Eco นะครับ เป็นรากเหง้าเดิมของ Altra ที่ผลิตมา
ซึ่งแบรนด์นี้มันเป็นแบรนด์ที่มีเอกลักษณ์มาก
ใช่ ก็คือ
โดยการ
Zero Drop
ถูกต้องการวางเท้าเป็นธรรมชาตินะ
ใช่ เหมือนเท้าเปล่าเลย ส่วนไอ Altra Eco Pro เนี่ย จะมีอยู่ใน Vanish Tempo แล้วก็ Vanish Carbon เป็นตัวท็อปตัวแข่งเลยสำหรับ Altra นะครับ รองลงมาเนี่ย จะเป็นโฟม Altra Eco Max ตัวเนี้ยจะเด่นในเรื่องความนุ่มนะครับ เหมาะกับนักวิ่ง Beginner วิ่ง Easy จะมีใน Torin หก Paradigm เจ็ด Tim ห้า นะครับ ทั้ง สาม รุ่นเนี่ย เหมาะกับทั้งวิ่ง long run วิ่ง Easy วิ่ง Recovery หมดเลยนะครับ ทุกตัวเลย แต่ทีมเนี่ยจะเป็นสาย trail ตัวเดียวที่มี Altra Eco Max มีความนุ่มๆ ตัวต่อมาจะเป็น Altra Eco นะครับ จะเน้นไปที่ความเบาแล้วก็ความเด้ง เป็นโฟมสาย support ที่อยู่ในนี่ Escalante Lone Peak สาย trail เหมือนกัน Out Road ก็ทั้งได้ทั้ง trail ทั้ง road นะครับ ก็จะมีความ firm firm เบาๆ เด้งๆ ค่อนข้างเหมาะกับทุกระยะทุกประเภทเหมือนกันในโฟมตัวนี้ Altra Eco
ซึ่งรุ่นยอดนิยมที่ผมเคยเห็นบ่อยๆเลยนะ คือรุ่น Escalante
ครับ ใช่
คนใช้บ่อยมากสำหรับแบรนด์นี้นะครับ
ใช่ครับ
ตัวชูโรงเลยก็ว่าได้เนาะ
ค่อนข้างเหมาะกับทุกประเภทในการวิ่งเลย อีกตัวหนึ่งที่แตกต่างจากเพื่อนเลย Compression Mo อี วี เอ นะครับ ตัวเนี้ยจะอยู่ใน Forward Experience ที่ไม่ได้ Zero Drop เหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ ก็จะมีทั้งความไม่นุ่มเกินไป ไม่กระด้างเกินไป แล้วก็ส่งพอดีพอดี มีความ support ด้วยนะครับ ก็จะเป็นอีกรุ่นที่ค่อนข้างครบเครื่องใน drop สี่มิลลิเมตรนะครับนี่
เรียกได้ว่ามันเป็นแกะดำของหมู่ตระกูลอัลตร้าทั้งหมดเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ ในร้านเราก็มี Altra รุ่นนี้รุ่นเดียวที่ไม่ใช่ Zero Drop
ใช่
แบรนด์ต่อมาจะเป็น ASICS นะครับ ตัวที่ท็อปที่สุดตอนนี้ก็จะเป็น FlyteFoam Blast Turbo Plus จะมีอยู่ในรุ่น ASICS Meta Speed Sky Paris แล้วก็ Meta Speed แปด Paris
ซึ่งสีใหม่จะเข้าเร็วๆนี้นะครับรอติดตามเลยกับแพ็คปารีสเนาะ
ใช่ ครับ ใช่ FlyteFoam Blast Turbo Plus เนี่ยก็จะมีความเบาที่สุดเด้งที่สุดใน ASICS แล้วนะครับ ก็จะเบากว่าตัวนี้เลยตัวต่อมาก็คือ FlyteFoam Blast Turbo จะมีอยู่ใน Super Blast Meta Speed Sky Plus Meta Speed แปด Plus ก็จะมีความเบาแล้วก็เด้งกว่าตัวอื่น จะเหมาะกับนักวิ่ง Serious Runner เหมือนกันทั้งสองตัวนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับซ้อมทำความเร็ว เหมาะกับวิ่ง long run ได้นะครับ หรือว่าเอาไปแข่งก็สามารถทำได้เช่นกัน
ซึ่งตัวเอทปารีสแล้วก็สกายปารีสก็เหมาะกับการทำความเร็วแล้วก็ใส่แข่งได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ ก็คือตระกูลเดียวกัน ต่อมาลองลงมาจะเป็น FlyteFoam Blast Plus ก็จะมีทั้งความเบา ความ support ลดแรงกระแทกแล้วก็จะมีความเด้งพอสมควร แต่ก็จะไม่ส่งเท่า FlyteFoam Blast Turbo นี่เลย ก็จะมีอยู่ใน Kayano สามสิบเอ็ด แต่ตัวนี้จะเป็น Blast Plus Eco ตัวนี้ Nova Blast สี่ แล้วก็ Nimbus ยี่สิบหก ที่ทุกตัวเนี่ยมีความนุ่ม เน้นไปที่ความ support เหมาะกับผู้เริ่มต้นวิ่งหรือ beginner เหมาะนะครับ แล้วก็ซ้อมไม่ได้เร็วมากได้
ตัว FlyteFoam Blast Plus เนี่ย ตัวไหนเหมาะกับการใส่แข่งได้บ้าง
ผมว่าตัวนี้พอจะเหมาะเพราะว่ามีความเบาที่สุดแล้วในสาม
ครับ
รุ่นนี้นะครับ ส่วนตัวชูโรงเลยของตัวรองท็อปใน FlyteFoam Blast Plus Magic Speed สาม อีกตัวแข่งนะครับ แต่ว่าราคากับคุณสมบัติเนี่ยจะรองลงมา แต่ก็ยังมีการใส่แผ่นคาร์บอนไว้ข้างในกับโฟมตัวรองเนี่ย แต่ก็ยังทำความเร็วได้ดี ซ้อมทำความเร็วได้นะครับ เหมาะกับนักวิ่ง serial runner อีกเช่นเคย
เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตัวเวอร์ชั่นที่สี่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ
ใช่ รองลงมาอีกรุ่นหนึ่งของ ASICS ก็จะเป็น FlyteFoam Blast จะเน้นในความนุ่มใส่สบาย เบาสบายดีดเด้ง แล้วก็มีความมั่นคงด้วย ก็จะอยู่ในนี่เลย Kinsei Max แล้วก็ Noosa Tri สิบห้า นะครับ
ครับผม
ทั้งสองตัวเนี่ยเหมาะกับผู้เริ่มวิ่งด้วยเช่นกัน แล้วก็ใช้งานค่อนข้างอเนกประสงค์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีทั้ง long run ได้ทั้ง Easy ได้ Recovery ได้ หรือว่าซ้อมไม่ได้เร็วมาก
ตามชื่อรุ่นเลย
ใช่
นูซ่าไตร สามารถใส่ไปไตรกีฬา
ไตรกีฬาได้เลย ส่วนตัวนี้เนี่ยมีความมั่นคงมากๆนะครับ ด้วยเจลข้างหลังแล้วก็ตัวโฟมของเขาที่ใส่มาค่อนข้างกว้าง จะเน้นในเรื่องของความมั่นคง แต่ก็จะแลกมาด้วยความกระด้างนิดนึง
หนึ่งในเทคโนโลยีที่อัดอยู่ใน midsole อย่างที่มาร์ทบอกไปคือตัวเจลเนาะ
ใช่
บางรุ่นอย่าง Kayano สามสิบเอ็ด Nimbus ยี่สิบหก ก็จะเป็น pure gel อยู่ตรงช่วงส้นเท้า
ใช่ จะมีอยู่ในแทบทุกรุ่นของรองเท้า support ASICS เลย ตัวสุดท้ายของ ASICS เลยนะครับ คือตัวบุกเบิกของ FlyteFoam เลยนี่เลย Magic Speed สอง เป็น FlyteFoam ธรรมดานะครับ ที่มีความเบากว่า อี วี เอ ทั่วไป แล้วก็มีความเด้งมากกว่า เหมาะกับซ้อมทำความเร็วใส่แข่งได้นะครับ แล้วก็โฟมกับพื้นเนี่ยจะมีความกระด้าง แล้วก็ไม่ได้มั่นคงเท่าไหร่ ก็เลยจะมีตัว Magic Speed สาม แล้วก็ Magic Speed สี่ ที่กำลังจะเข้าเร็วๆนี้นะครับ แบรนด์ต่อมาจะเป็น Hoka นะครับสำหรับตัวแรกจะเป็นโฟมตัวท็อปที่มีอยู่ในทั้ง Carbon X Rocket X สอง ความพิเศษของมันก็คือส้นเท้าจะนุ่ม พอไปถึงปลายเท้าปุ๊บจะมีความเด้งส่ง แล้วก็จะมีความเชิดเพื่อการส่งเท้าของเราให้ไปข้างหน้า เหมาะกับนักวิ่ง serial runner เลย แล้วก็ซ้อมทำความเร็ว
ครับผมแล้วก็ใส่แข่งได้
ประมาณนี้
Carbon X นี่โปรเจกต์ของเขาอาจจะยุบไปแล้ว
ใช่ครับ
ไม่รู้เนาะสามารถใส่แข่งอัลตร้ามาราธอนได้หนึ่งร้อยกิโลได้ตัวนี้ก็สามารถใส่แข่งมาราธอนได้
ครับ ใช่ อีกหนึ่งตัวท็อปเลยที่อยู่ในตระกูล X นะครับ Cielo X Skyward X Mach X จะเน้นในเรื่องความเบาดีดเด้ง นี่เลยจะมีอยู่ใน Cielo X เหมาะกับสาย Racing
ซึ่งณตอนนี้มันเป็นตัวท็อปที่สุดจากแบรนด์ Hoka นะ
ใช่ ท็อปที่สุดหมื่นหนึ่งมีทอน
อืม
สิบบาท แล้วก็ Skyward X นะครับ เป็น support ที่อัดทุกเทคโนโลยีของ Hoka ก็คือเหมือนตัว top support แหละของ Hoka นะครับ
แล้วเขาก็ใช้ส่วนผสมของ Super Critical Foam
ด้วย
ซึ่งมันเป็นโฟมตัวใหม่
ใช่
ของแบรนด์ Hoka เนาะ
ใช่ครับ มีทั้งหลาย
อืม
ๆ โฟมอยู่ในตัวเดียว อีกรุ่นหนึ่ง Mach X เทียบได้กับ Boston สิบสอง เลย ตัวนี้จะค่อนข้างครอบคลุมในทุกประเภทการวิ่ง
อืม
แล้วก็มีแผ่นไนลอนนะครับแล้วก็โฟมเป็น
ครับ
PEBA ที่ซ้อมทำความเร็วได้แข่งได้หรือว่า Easy Recovery Long Run ได้หมด
แบรนด์ Hoka นี่ลงท้ายด้วย X เนี่ย
ครับ
มันจะมีแผ่นเพลทแทบทุกรุ่นเลยนะ
ใช่ รองลงมาจะเป็น Profile Plus นะครับ ที่จะรองจาก Profile X ก็จะเบาดีดเด้ง แต่ว่าน้อยกว่า Profile X แต่ก็ยังมีความสามารถเอาไปทำความเร็วพอได้นะครับ เหมาะสำหรับซ้อมทำความเร็วแล้วก็นำไปใส่แข่งได้จะอยู่ใน Mach ห้า รองลงมาอีกก็จะเป็นโฟม Profile ก็จะลดลงในเรื่องความเบาแล้วก็ความดีดเด้งลงมาอีก จะอยู่ใน Mach สี่ เหมือนกัน ซ้อมทำความเร็วแล้วก็เอาไปใส่แข่งได้ ส่วนตัวนี้ Mach หก นะครับ เป็นโฟม Super Critical Foam นะครับ ที่ค่อนข้างครอบคลุมในการวิ่งเหมือนกัน ทั้งซ้อมช้า ซ้อมเร็ว long run หรือว่าเอาไปใส่แข่งเนี่ยก็พอได้ ทั้งเบาดีดเด้ง เป็นโฟมตัวใหม่ล่าสุดของ Hoka อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายอยู่ในรองเท้า support แทบทุกรุ่นของ Hoka นะครับก็จะมีนี่เลย
ครับ
Arahi เจ็ด Clifton เก้า Speed Ghost สาย trail นะครับ แล้วก็ Rincon ตัวนี้แทบทุกรุ่น support ของ Hoka ไม่ได้นุ่มเกินหรือว่าไม่ได้แข็งเกินไป จะเป็นโฟมที่มีความทนทานสูง เป็นโฟมที่ support สูง ลดแรงกระแทก ลดการบาดเจ็บ เหมาะกับ beginner เหมาะกับวิ่ง easy ได้ วิ่ง recovery ได้เหมือนกัน แบรนด์ต่อมาของเราจะเป็น Mizuno นะครับ และตัวท็อปที่สุดก็จะเป็น Mizuno Enerzy Light Plus นะครับ จะอยู่ใน Wave Rebellion Pro สอง นะครับ จะมีทั้ง Pro หนึ่ง Pro สอง เลย แต่ตัวเนี้ยจะมีความเบาที่สุด เด้งที่สุด รีดน้ำหนักออกให้ได้มากที่สุด เหมาะสำหรับแข่งโดยเฉพาะเลย ดูทรงของมันเนี่ย ทั้งผลักสุดๆเลย
อันนี้เราผ่านมาครึ่งทางยังครึ่งทางแล้วนะ
เกือบครึ่งละ
ต่อไปเป็นโฟม
ตัวรองลงมา Enerzy Light อยู่ใน Rebellion Flash เลย ก็จะเป็นสายแข่งเหมือนกันนะครับ แต่ก็จะไม่ได้ผลักเท่าตัว Wave Rebellion Pro Drop หรือว่าตัวทรงอ่ะ ก็จะ
รูปทรงของมัน
ใช่ ก็จะไม่ได้ผลักเท่าตัวนี้ แล้วก็ไม่ได้เด้งเท่าตัวนี้
อืม
หรือว่าถ้าใครอยากจะใส่ตัวนี้แข่ง เอาตัวนี้ไปซ้อมได้ ลอง feel ได้ราคาก็จะถูกลง
ครับ
โฟมตัวต่อมาก็จะเป็น Mizuno Enerzy โฟมที่จะเน้น support มั่นคงทนทานอยู่ในรองเท้า support แทบทุกรุ่นเลยของ Mizuno นะครับ ก็จะอยู่ใน Wave Rider ยี่สิบเจ็ด Inspire สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ Wave Rebellion Sonic แล้วก็โฟมตัวต่อมาจะเป็น Mizuno Enerzy เอ็น เอ็กซ์ ที เป็นโฟมรุ่นล่าสุดที่อยู่ในรองเท้ารุ่นล่าสุดของ Mizuno ที่เข้าเรา Wave Rider ยี่สิบแปด นะครับ ก็จะมีความรู้สึกนุ่มมากขึ้นกว่าตัว Mizuno Enerzy นะครับ แล้วก็มีความ support มีความทนทานเหมือนกัน ตัว Mizuno Enerzy เนี่ยแล้วก็ Mizuno Enerzy เอ็น เอ็กซ์ ที เหมาะกับ Beginner เหมาะกับวิ่ง Easy วิ่งช้าๆได้ มีความทนทาน หรือว่าใครที่เอาไปใส่เดินเดินช้าๆ หรือเดินทำงานได้หมดเลย แบรนด์ต่อมาของเราก็จะเป็นแบรนด์ Puma นะครับ โฟมตัวท็อปเนี่ยที่เหมาะสำหรับการทำความเร็ว วิ่งเร็วๆ ซ้อมเร็วได้หมดเลย ก็คือ Nitro Elite จะมีอยู่ใน Fast Forward Fast R ทั้ง หนึ่ง ทั้ง สอง แล้วก็ Puma Deviate Nitro Elite สาม แล้วก็ สอง มีทั้งคู่นะครับ เขาบอกว่าประสิทธิภาพเนี่ยระดับสูงสุดเลยของ Puma มีทั้งเบา นุ่มเด้ง เหมาะกับการแข่งจริงๆ เหมาะกับคนที่วิ่งเร็วๆ ซ้อมเร็ว เอาไปแข่งได้หมดเลย ส่วนรุ่นล่าสุดของ Puma Deviate Nitro Elite สาม เนี่ย ก็จะต่างกับตัว สอง ก็คือตัว สาม เนี่ยจะมีความนุ่มมากกว่า cushioning มากกว่า แล้วก็โฟมเนี่ยตัวเดียวกัน Nitro Elite เหมือนกัน อีกตัวหนึ่งของ Puma ก็คือ Nitro Foam ที่เขาบอกว่ามันก็เป็นตัวท็อปเหมือนกัน แต่ว่าจะมีความเบาแล้วก็ดีดเด้งไม่ได้เท่า Nitro Elite Foam นะครับ จะอยู่ใน Forever Run Nitro รองเท้าที่ support วิ่ง long run ได้ support เท้าแบนได้ด้วย เหมาะกับนักวิ่ง beginner ได้วิ่ง easy วิ่ง recovery ได้ แบรนด์ต่อมาของเราก็คือ Nike นะครับ และโฟมตัวท็อปที่สุดที่ทุกคนรู้จักกันดีก็คือ Zoom X จะมีอยู่ใน Vaporfly Zoom Fly Alphafly Streakfly Pegasus Turbo แล้วก็ Zegama เขาจะบอกว่าโฟมตัวนี้ทำมาจากนวัตกรรมของการบินอวกาศมีทั้งความดีดเด้งที่สุด เบาที่สุด เด้งส่งที่สุดของ Nike นะครับ จริงๆเนี่ยมันใส่ไปในหลายรุ่นของ Nike เลยมีทั้งตัว Support ก็มีอย่าง Invincible หรือว่าตัวแข่งก็คือ Vaporfly แล้วก็ Alphafly Streakfly ด้วย ส่วน Zoom X ที่อยู่ใน Invincible ก็จะมีทั้ง Support ได้ดี แล้วก็มีความตอบสนองเหมาะกับคนที่อยากจะวิ่ง Support วิ่งช้าๆ แต่ก็ยังต้องการความดีดเด้ง ตัวต่อมาจะเป็น Air Zoom ส่วนใหญ่เนี่ย Air Zoom จะเป็นตัวเสริมอยู่ในรองเท้าตัวอื่น คู่กับโฟมตัวอื่นก็จะมีนี่เลย
ครับ
Alphafly แล้วก็มีอยู่ใน Pegasus สี่สิบ ตัวเสริมแรงอีกขั้นหนึ่ง จริงๆเหมาะกับหลาย ๆ ประเภทเหมือนกัน Pegasus เนี่ยเหมาะกับวิ่งทุกประเภทเลย ทั้งซ้อมเร็วซ้อมช้า หรือว่าเอาไปแข่งก็พอทำได้อยู่
อย่างที่มาบอกไปคือ Air Zoom มันเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ผสมกับ
ใช่
Zoom X คือมันทำงานร่วมกันคือทำให้มันมีประสิทธิภาพสูงที่สุดในแต่ละรุ่นเนาะ
ใช่
สาย support ก็สาย support ไปเลย สายทำความเร็วก็เป็น
อืม
Air Zoom อีกรูปแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
ซึ่ง Alphafly สาม ตัวที่ สาม ก็เร็วๆนี้เหมือนกัน
ใช่ รอดูได้เลย ใกล้แล้ว
ใช่เข้า Ari Running แล้วนะครับ รอติดตาม
อีกไม่กี่อึดใจ ต่อมาโฟม React X นะครับ ที่อยู่ในรองเท้า support สูง ๆ เลย ตัวแรก React Infinity Run สี่ แล้วก็ Pegasus สี่สิบเอ็ด เหมาะกับ Beginner เหมาะกับการวิ่งช้าๆ วิ่ง Easy นะครับ ใส่เดินใส่ทำงานได้สบายๆ
เสริมนิดนึงเปกัสซัสนี่เป็นตัวที่อยู่กับ Nike มาเป็นเวลานานมากที่สุดแล้วเนาะ
ใช่ ส่วนโฟมรุ่นต่อมาเป็นตัวรองจาก React X ก็คือ React เฉยๆ นี่เลย Pegasus สี่สิบ เป็น support อีกประเภทหนึ่งละกันเป็นโฟม support ที่ไม่ได้นุ่มเท่า React X แต่ก็จะมีความ support อยู่พอสมควรเหมาะกับ Beginner เหมือนกัน แล้วก็เหมาะกับการวิ่งช้าๆ วิ่ง Easy เช่นเดียวกัน
ตัวนี้มีความทนทานด้วยเนาะถูกไหม
ใช่ครับ และโฟมตัวสุดท้ายของ Nike นะครับ ก็คือ Cushlon เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ที่เด่นในเรื่องความนุ่มแล้วก็ความมั่นคง จะมีอยู่ใน Nike Structure ยี่สิบห้า ที่ตัวเนี้ย support เท้าล้มเท้าแบนเหมาะกับการวิ่งช้าๆ เช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวเนี้ยมี Air Zoom ด้วยตัวเสริมเช่นเดียวกัน
หลายๆรุ่นของ Nike คือทำผสมผสานไม่ใช่โฟมตัวเดียวเนาะ
ใช่ แบรนด์ต่อมาอีกแบรนด์หนึ่งที่ยอดนิยมนะครับ เป็น On ตัวแรกเลย
ครับ
Helion Hyperfoam โฟมตัวท็อปที่สุดของ On นะครับ ก็จะมีความนุ่มมากๆ เบามากๆ แล้วก็ดีดเด้งมากๆนะครับ จะอยู่ในนี่เลย On Cloud Monster Hyper นะครับที่ตัวผมเองได้รีวิวไปนะครับตรงส้นเนี่ยพอลงปุ๊บจะยุบตัวนิดนึง
ครับ อืม
พอมาถึงตรง Hyperfoam เนี่ยเด้งสุดๆเลย เหมาะกับซ้อมทำความเร็วลงแข่งพอได้นะครับ แล้วก็วิ่ง Recovery ได้อยู่ โฟมตัวต่อมาของ On จะเป็น Helion Super Foam ที่จะช่วยทั้งความนุ่ม ความ Cushioning แล้วก็ยังมีทั้งความเบา แล้วก็ดีดส่งอยู่ มีอยู่ใน Cloud Monster ทั้งรุ่น หนึ่ง รุ่น สอง On Cloud Runner แล้วก็ On Cloud Surfer นะครับ ทั้ง สาม ตัวเนี่ยมีความ support อยู่ เหมาะกับนักวิ่งทุกประเภทเลย ถ้านักวิ่งแข่งเร็วๆเนี่ยใส่พวกนี้เป็น Recovery ได้ วิ่ง Easy ได้ หรือว่าเป็น Beginner หรือว่าคนทำงานทั่วไปเลยเนี่ย ก็ยังสามารถใส่ได้ เพราะมันเป็นโฟมที่มีความนุ่มสบายนะครับ
แต่จุดเด่นๆของทั้งสามรุ่นนี้หนึ่งในนั้นคือตัว Cloud Surfer เนาะ
ใช่เป็น
มันมีความนุ่มมากกว่าตัวอื่น
นุ่มที่สุดเลยของ On นะครับ Cloud Surfer เจ็ด
อ่า
ตัวสุดท้ายจะเป็นโฟม Zero Gravity Foam นะครับ จะอยู่ใน
ครับ
Cloud ไฟว์ ที่มีความเบาแล้วก็มีการช่วย support แรงกระแทก ลดอาการบาดเจ็บได้หรือว่าใส่เดินใส่ทำงานได้ทั้งวันเช่นเดียวกัน ส่วนใหญ่ของ On แล้วก็เน้นเจาะกลุ่มวัยทำงาน
ความเป็น On เนี่ยแทบหลายๆรุ่นเลยมันจะมีความกระด้างหน่อย
ใช่
ลูกค้าคนไหนที่ชอบความกระด้างนิดนึง
ครับ
วิ่งแล้วไม่ได้ยวบจนเกินไป
อืม
แบรนด์ On ถือว่าตอบโจทย์นะครับ
แบรนด์ต่อมาก็คือ Saucony นะครับ และโฟมตัวท็อปที่สุดก็คือ Power Run เอช จี จะมีอยู่ในนี่เลย Saucony Endorphin Elite แล้วก็ Endorphin Pro สี่ นะครับ จะโดดเด่นในเรื่องการส่งแรงคืนได้ขั้นสุดเลย ออกแบบมาในแบบ Non Beaded PEBA นะครับ ซึ่งในตัวเนี่ย Endorphin Pro สี่ จะทำงานร่วมกับ Power Run พี บี ที่อยู่ใน Endorphin Speed สี่ ที่เป็นโฟม Power Run พี บี เขาบอกว่าทำจากโพลิเมอร์ PEBA นะครับ เป็นเม็ดโฟมที่มีความเบากว่าโฟม อี วี เอ น่ะครึ่งหนึ่งเลย ทั้งในความดีดเด้งความเบา แล้วก็มีความส่งด้วย ทั้ง สาม ตัวเนี่ยเหมาะกับสาย speed สายความเร็วเช่นเดียวกัน แต่ว่าตัว Speed สี่ จะเหมาะกับซ้อมทำความเร็วได้ด้วย
ซึ่ง Carbon S Curve Plate เนี่ย มันอยู่ในตัวของ Endorphin Pro สี่ แล้วก็ Endorphin Elite นะครับ
ครับ
ส่วนตัว S Curve ของ
เป็นไนลอน Speed สี่
Speed สี่ เป็นตัวไนลอนเนาะ
ใช่ โฟมอีกตัวหนึ่งก็คือ Power Run Plus เป็นโฟมที่ผสม พี ยู จะเน้นในเรื่องลดแรงกระแทกในในเรื่องความ support แล้วก็มีความยืดหยุ่นสูง แล้วก็มีความดีดเด้งพอสมควรจะมีอยู่ใน Triumph ทั้ง สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด เลย แล้วก็มี Kinvara สิบสี่ แล้วก็ตัวนี้ Kinvara Pro ถ้าเป็น Kinvara Pro เนี่ยเหมาะกับซ้อมทำความเร็วได้ แข่งก็พอได้ แล้วก็มีแผ่นคาร์บอนด้วยตัวนี้นะครับ ส่วนตัวที่พูดไปอย่าง Triumph หรือว่า Kinvara เนี่ยจะเหมาะกับ beginner หรือว่าสาย support วิ่งไม่ได้เร็วนะครับ วิ่ง easy วิ่ง recovery ได้ และแบรนด์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ก็คือ New Balance นะครับ โฟมตัวท็อปเลยก็คือ Fuel Cell ที่จะมีทั้งความนุ่ม ความเด้งส่งเลย จะอยู่ในทั้ง Super Comp Elite ทั้งเวอร์ชันสาม แล้วก็เวอร์ชันล่าสุดเวอร์ชันสี่ นะครับ เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เป็นรองเท้าบาสเกตบอลมาก่อน จะมีความ
อ่า
firm กว่าตัวรองเท้าวิ่งเล็กน้อย มีความมั่นคง แล้วก็มีความเบาดีดเด้งอยู่ในรองเท้าแข่งอย่างตัวนี้เลย แล้วก็มีเทคโนโลยี Energy Arc อยู่ตรงนี้ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่มี Fuel Cell ก็คือตัวนี้ Rebel เวอร์ชันสี่ เวอร์ชันสาม ก็มีแต่ว่าตัวนี้จะเหมาะกับซ้อมทำความเร็ว วิ่งแข่งก็พอได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีแผ่นคาร์บอนเหมือนตัวท็อป และตัวสุดท้ายก็คือ Fresh Foam สำหรับใครที่ได้ลองก็ถือว่าเป็นโฟมที่นุ่มที่สุดในร้านเราเลยนะครับ Fresh Foam ตัวนี้มีทั้งความนุ่มการ support ได้ดี จะอยู่ใน Fresh Foam X หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แล้วก็ More Trail หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ประมาณนี้สำหรับ midsole ทั้งหมดในร้านเรา ใครสนใจตัวไหน หรือว่าอยากรู้ราคาตัวไหน ลองสอบถามเราได้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับผม
แล้วก็ใครที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรองเท้าที่เรานำเสนอไปนอกจาก
ใช่
midsole แล้ว พื้น outsole เป็นยังไงตัวหน้าผ้าเป็นยังไง
ครับ
ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ
อืม
ประมาณเท่านี้นะครับกับการรวมเทคโนโลยีของ midsole ในแต่ละแบรนด์ที่ร้าน Ari Running มีเนาะสำหรับ อี พี นี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ